สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ด ไม่รู้ว่าเวลานี้ใครจะ ถูกหวยไปแล้วบ้างนะครับก็ วันนี้ผมเองชื่อมุกนะครับก็คือที่ทำเพจกีต้าร์ธรรมชาติก็ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆครับไม่คิดว่าจะมีเพื่อนๆที่ให้การตอบรับที่ดี หรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ตั้งใจทำมานะฮะเราเล่นกีตาร์ไม่เก่ง เราแค่เน้นรักในเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงกีตาร์แล้วก็เฮฮาปาร์ตี้อยู่บ้าน ดื่มเบาๆ พอดี วันนี้ อยากจะมาทำกิจกรรมดีๆครับเป็นการแจกเสื้อ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็จะเป็น เสื้อที่ผมตั้งใจ สร้างขึ้นมานะฮะอาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ก็ ออกมาจากความจริงใจนี่ฮะ นี่เป็นไงฮะ เสื้อ กีต้าร์ธรรมชาติครับ ฉลองครบรอบ สี่ร้อยสิบแปด subscribe ไม่ได้เยอะนะนี่ข้างหน้านะครับ นี่ข้างหลัง เป็นผ้าแบบ เฟี้ยวๆใส่อะครับ ไม่ได้ดูหรูหราอะไร นี่ฮะ อันนี้เป็นแขนยาวผมทำมาสองตัวเฉพาะเฉพาะเป็นเป็น limited ที่ผมเอาไว้ใส่เองนะแต่ตัวที่จะแจกจะเป็นตัว นี่ฮะเป็นแขนสั้น สวยเหมือนกัน ข้างหน้าข้างหลัง ก็ทำแจกสำหรับเพื่อนๆที่เห็น คลิปนี้ นี่นะฮะนี่นะฮะนี่ แขวนตรงไหนดีวะที่มันจะมองเห็น นี่เลย มองเห็นปะวะ อ่านี่ฮะ นี่ เรามีแจกทั้งหมด เอ่อ แปดตัว เราจะแจกทั้งหมดแปดตัวนะครับ ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ซะส่วนมากเพราะว่า มีทำไป section แรกแล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่าให้ทำตัวใหญ่ๆซึ่งผมเองก็ไม่คิดไงผมเอาตัวจากผมแล้วผมก็ไซส์ไซส์ M อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีพี่คนไหนที่ให้ความเมตตากรุณาปราณีเม้นไว้ใต้ คลิปวิดีโอนี้ ไม่อ่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมส่งให้ฟรีทั้งหมดเลยนะฮะ ทุกคน ก็ ไม่อยากมีไม่อยากมีคำถามอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าเพจผมเป็นเพจกระลัวกระลัวของคนบ้านๆนะฮะเราไม่มีคำถามถามเลยเลยเอาง่ายๆใครอยากได้ เสื้อแบบนี้ แค่เม้นลงในข้อความ ชื่อที่อยู่ ชื่อที่ให้จะให้ผมส่งไปครับ แล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะส่งให้ถึงบ้านเลยมีทั้งหมดเจ็ดตัว นี่นะฮะของใหม่เอี่ยมเลยครับผมทำเองแจกฟรีก็ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนถ้าเกิดมีเพื่อนมีฝูงก็ ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe เพิ่มเติม เพื่อที่จะได้มามีเสียงเพลงเสียงกีตาร์กันแล้วก็ ใครที่รักในเสียงเพลงเสียงกีตาร์ใครต้องการขอเพลงอะไรถ้าผมเล่นได้นะครับเอาเป็นคอร์ดง่ายๆนะคอร์ดต้องคอร์ดทาบอะไรไม่เอานะ เล่นไม่เป็นอ่ะเอาแบบคอร์ดธรรมดาธรรมดาบ้านๆนะครับ ขอ request มาได้ฮะก็ ขอบคุณมากครับสำหรับสี่ร้อย สิบแปด subscribe ที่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 ให้กันมาวันนี้โย ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ใครอยากได้เสื้อตัวนี้ ใครอยากได้เสื้อตัวนี้อ่า ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งผมบอกไปเบนเลยสี่ สี่ร้อยสิบแปด subscribe กีตาร์ธรรมชาตินี่ด้านหลัง ใส่ก็หล่อๆครับพี่เสื้อฟรีแล้วก็ฝากโปรโมทเพจผมด้วย เผื่อจะได้เป็นล้านๆ subscribe เขาสักที ใครอยากได้เสื้อตัวนี้มาเม้นนะพี่ใครอยากได้ใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ เดี๋ยวจะทำการจะส่งให้ถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ โย่